สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแฟนๆ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันทุกๆคนนะคะ วันนี้คาร่าจะวาดรูปอะไรคะ
มานี่
อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
ก็เห็น
Drachen เหรอ
ก็เห็น
Drachen มันแปลว่าอะไรเนี่ย มันแปลว่าอ่า
มันมันทำเนี่ย
ไดโนเสาร์บินได้มั้งเนาะนะคะ เดี๋ยวคาร่าวาดวาดรูปอะไรนะคะลูก
มาเนี่ย
ใช่ เรียกว่าอะไรลูกเรียกว่าอะไรนะ
ก็
Drachen
ไทยแลนด์บอกอะไร
ไทยแลนด์หมอมาไม่รู้ ก็เรียกว่าอ่าอ่าไดโนเสาร์บินได้แล้วกันเนาะ
อันนี้ไม่จีโน่นี่ก็เห็น
เลอะ Drachen โอเค อ่าวาดไปหมามาก็ไม่รู้หรอกว่าเรียกว่าอะไรนะคะคาร่าเอามาเป็นแบบอีกแล้วนะคะ นะคะ นี่นะคะ วาดเลยค่ะ คาร่าชอบวาดรูปตามแบบเนาะ
ทำไมได้ ทำไมได้
ก็น่ะ ก็วาดตามจินตนาการของลูกเลย ยังไงก็ได้ขอให้วาด เออ
ทำกับกับ ทำมันไม่ได้มันนี่
เอาลูกวาดยังไงได้มั่ง
ถ้าสมัยมันนี่กับถ้าทำไม่ได้
ก็ลองดูค่ะลูกเราต้องมีจินตนาการ มันก็ไม่เหมือนเสมอหรอก มันมีอะไรมั่งคะล่าก็ลองวาดไป
ไม่ได้ ถ้าทำไม่ได้
วันนี้ทำไม่ได้พรุ่งนี้ลูกอาจจะทำมาได้ก็ได้
เนี่ยไม่ได้
อืมระบายสีอะไรเลย ไม่เป็นไรหรอกลูก มันเป็นจินตนาการของลูก มันไม่จำเป็นต้องเหมือนหรอก เพราะว่าคาร่ายังเล็กอยู่คาร่าเพียงแต่คาร่าอยากวาด
ถ้าทำอันอันเอง
ทำอะไรดีล่ะคะ
สไปเดอร์แมน
เออ สไปเดอร์แมนอีกละ อืม คาร่าจะวาดสไปเดอร์แมนนะคะ อันนี้คาร่าวาดไม่ได้นะคะ คาร่าบอกว่ามันยากนะคะ ดูสิ ดูคาร่าวาดออกมาสิ นะคะ เห็นชัดหรือเปล่าเนาะ เห็นหรือเปล่าเนาะ ไม่น่าจะเห็นเนาะนะคะ เหมือนมาก ไม่อยากจะบอกว่าเหมือนมากอะเอาลงนะคะ ต่อไปคาร่าบอกว่าคาร่าจะวาดสไปเดอร์แมนนะ สไปเดอร์แมนไม่มีแบบ ใช่ใช่ค่ะลูก ไม่มีแบบให้คาร่าวาดนะ เพราะว่า อ่า คาร่าได้ดูหนังเรื่องสไปเดอร์แมนแล้วคาร่าก็ชอบ คาร่านี่เป็นประเภทนะคะ เป็นผู้หญิงที่เป็นเด็กผู้หญิงที่ไม่ชอบเล่นเด็กของเด็กผู้หญิงอะนะคะ ชอบ อ่า พาวป๊อปโทนะคะ
เอมามา
แล้วก็ชอบสไปเดอร์แมน อ่าชอบ
ไม่รู้
อ่า ไดโนเสาร์ ชอบอะไรพวกนี้นะคะ ประเภทเด็กผู้ชายเขาชอบอะ
มามาทำทำมาได้
ได้แล้วลูกแบบนี้แหละ แล้วก็ชอบอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า รถนะคะ ชอบแบบรถสะสมของเล่นประเภทแบบเด็กผู้ชายเขาเล่นกันนะคะ เอาถึงไหนละ เอาดินสอวาดเอาสิลูก
มาได้อีก
เอาดินสอวาดเถอะนะเหมือนอยู่ตาเหมือนอยู่ลูกเอาตามจินตนาการลูกเลยสไปเดอร์แมนเพราะเราไม่มีแบบไงลูกนึกยังไงได้ลูกก็วาดไปเลยแล้วก็ระบายสีสวยๆแค่นั้นก็พอแล้วสไปเดอร์แมนครั้งแรกของคาร่าจะเป็นยังไงมารอดูนะคะลูกโอเคไหม อืม อีกหน่อยคาร่าก็จะวาดเหมือนตอนนี้คาร่าเป็นเด็กอยู่ไง คาร่าเป็น Mädchen อยู่ไง
ไม่ยองอ่ะ
อืมคาร่าบอกว่าคาร่าไม่เป็น Mädchen Mädchen ก็คือเด็กหญิงคาร่าบอกว่าไม่เป็นคาร่าจะเป็น Junge Junge ก็คือเด็กผู้ชายนะคะนี่แหละนะคะก็เลยชอบอะไรประมาณเด็กผู้ชายนะคะ งั้นคาร่าก็ต้องไปตัดผมแล้วนะคะคาร่าจะเป็นอ่า Junge นะ
ก็ก็โอปาก็โอปาไม่ราคาละราคายังอ่ะ
อืมคาร่าบอกว่าถ้าคาร่าเป็นเด็กผู้ชายถ้าคาร่าเป็น Junge โอป้าจะไม่รักคาร่า <laughs> เพราะโอป้ารักไอ้ Mädchen ไง
ชอบยังเนี่ย
แต่คาร่าชอบเด็กผู้ชายอยากเป็นเด็กผู้ชายแต่คาร่าบอกว่าถ้าคาร่าเป็นอ่า Junge เนี่ยโอป้าจะไม่รักนะแคร์ความรู้สึกโอป้าอีกแล้วโอป้าเขาอยากได้หลานสาวเนาะ
จับขาซับเอายังอ่ะ
อืม ก็คาร่าเป็น Mädchen นี่ลูก
จับขาซับไม่เอา
แต่มาม่าก็ชอบ Mädchen นะ เนี่ยคาร่าบอกว่าโตขึ้นนะคาร่าอยากเป็นคาร่าอยากเป็นอะไรนะโตขึ้น เป็นด็อกเตอร์เหรอ
อืม ไม่ไฟแว
เนี่ยคาร่าอยากเป็นกู้ชีพอะโตขึ้นอยากเป็นกู้ชีพไม่อยากเป็นหมอนะ
ร์
<laughs> ไปแวร์วี่วอวี่วอขับรถกู้ชีพเงินเดือนมันน้อยนิดนะลูก เป็นด็อกเตอร์นี่โอ้โหเงินเยอะมากเลยนะ เอาสีอะไรคะลูกมันมีสีน้ำเงินด้วยนะเนี่ยสไปเดอร์แมนมีสีน้ำเงินกับสีแดง อ่ะนะคะวันนี้ก็ มาดูคาร่าวาดรูปสไปเดอร์แมนก็แล้วกันเนาะนะคะสไปเดอร์แมนไม่มีแบบนะเอาตาเอาตามที่คาร่าเคยดูหนังนะแล้วก็คาร่ามาวาด เดี๋ยวคาร่าวาดอ่าโอเคสวยแล้วคาร่าวาดสไปเดอร์แมนแล้วคาร่าวาดธงชาติไทยให้หมาได้ไหม
เอสไอ
อ๋อโอเคก็เอาแค่สไปเดอร์แมนกับธงชาติไทยก็พอแล้วเนาะ อืมแค่นี้ก็สวยชื่นใจและไม่มีแบบให้วาดดูแล้วเอาจำมาวาดแค่นี้ก็พอแล้ว
เพราะอันเอ็นสไปเดอร์แมนด้วย
เอออันนี้ก็สุดยอดแล้วเอาวาดธงชาติมั่ง
ใช่
คาร่ากำลังวาดธงชาติไทยนะคะคาร่าก็จำเอานะคะมาต้อยเปิดในมือถือให้คาร่าดูว่าธงชาติไทยเป็นยังไงดูซิว่าคาร่าจะวาดธงชาติไทยได้ไหม งั้นเดี๋ยวเอาสไปเดอร์แมนมาก่อนเดี๋ยวจะโชว์ให้เพื่อนๆดูในระหว่างที่คาร่าวาดธงชาติไทยนะอันนี้สไปเดอร์แมนในจินตนาการของคาร่านะคะไม่มีแบบให้นะคะธงชาติไทยก็ไม่มีแบบนะคะ
Mama, look. Mama.
โอ้เสร็จแล้วนะคะอันนี้ธงชาติไทยของคาร่านะคะคาร่าวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น
Mama, kann Spider-Man.
ี่ โอเคเนาะนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะคาร่าวาดสองอย่างก็คือธงชาติไทยกับสไปเดอร์แมนเนาะสไปเดอร์แมนกับธงชาติไทยนั่นเองนะคะ อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันและหมามาต้อยด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะคาร่าสวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะก่อนค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มองด้วยค่ะบ๊ายบายจุ๊บยังไง
บ๊ายบาย
วาดสไปเดอร์แมนต่อค่ะไม่พอใจนะไม่พอใจวาดต่อนะคะ
อืม
พอแล้ว ป๊าป๊าจะไล่ไปนอนแล้ว